วันนี้เราก็มาดูนะผมละครเวทีเรื่องฟ้าจรดทรายที่โรงละครรัชดาลัยเธียเตอร์นะผมเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะผมตั้งแต่สมัยเด็กเนี่ยเคยดูผ่านทีวีมาก่อนหรือว่าละครเวทีในโอลงติสมัยเด็กของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าลิเกนะหมอลำหรือไม่ก็งิ้วนะคือละครเวทีสมัยเด็กนะแต่โตมาเนี่ยเราก็เคยเห็นผ่านทีวีบ้าง YouTube บ้างตั้งแต่สมัย YouTube เข้ามาแรกๆนะแล้วก็เห็นว่าเออละครเวทีเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็มีการเล่าเรื่องโดยการร้องเพลงนะผมแล้วก็มีโอกาสได้มาคือจริงๆแล้วโอกาสก็คือเราก็คือเดินมาหาโอกาสเองก็คือเดินมาซื้อตั๋วนั่นเองนะผมคือเต็มเร็วมากคือเราจะตอนแรกจะซื้อตั๋วราคาถูกที่สุดไงแต่ว่าบังเอิญว่าตั๋วหมดเราก็เลยซื้อราคาขึ้นมานิดนึงก็คือราคา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมเราก็เลยมีโอกาสได้นั่งโซนนี้ก็คือภาพก็ชัดเจนดีนะผมก็เห็นทั้งเสียงภาพชัดเจนแล้วก็บรรยากาศเนี่ยคือปลื้มปิติมากโดยเฉพาะช่วงที่แบบขึ้นมาเปิดม่านขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่าขนลุกมากเพราะเป็นครั้งแรกในชีวิตประสบการณ์ครั้งแรกที่ได้ดูละครเวทีนะผมฟ้าจรดทรายเดอะมิวสิคัลนะผมนำแสดงโดยณเดชน์คุกิมิยะนะผมโอ้โหหนูนาก็ร้องดีสะใจมากแล้วผมโดยเฉพาะแค่นี้แค่เนี่ยโอ้โหสุดๆไปเลยนะผมตอนนี้เราก็มีโอกาสนี่มานั่งชมอย่างประทับใจไม่ว่าจะเป็นฉากต่างๆนะผมฉากร้องฉากเต้นฉากโอ้วันนี้ผมพี่เก่งทัศยาก็เล่นได้ดีมากบทตัวร้ายนะผมก็ใครที่อยากมาดูก็มาดูได้นะผมถึงวันที่เอ่อเท่าไหร่นะยี่สิบห้าหรือว่าวันที่ห้าสิงหานี่ประมาณนี้จำไม่ได้เหมือนกันแต่ทุกคนเนี่ยใครอยากมาดูมาดูได้ผมจองได้ที่แล้วผมไทเก้เมเจอร์ทุกสาขาหรือไม่ก็หน้างานก็ได้นะผมแต่ถ้าใครที่จองไม่ทันก็มาดูหน้างานได้บางทีอาจจะมีบัตรหลุดบัตรหลุดจองหรือว่าใครไม่มาก็ให้มาดูได้ที่หน้างานนะครับผมวันนี้สนุกมากนะผมวันนี้ขอฝากไว้สำหรับคนที่ยังไม่มีโอกาสได้มานะผมเย้